ทำดีดีแล้วเป็นพร ไม่ต้องอ้อนวอน ขอพรกะใครให้กวน พรที่ให้กันผันผวน เป็นเหมือนลมหวน อวนไปอวนมาอย่าหลง พรทำดีเองมั่นคง วันคืนยืนยง ซื่อตรงต่อผู้รู้ธรรม อยากรวยด้วยพรเพียรบำเพ็ญบุญกุศลนำ ให้ถูกให้พอต่อตน ทุกคนเกิดมาเป็นคน ชั่วดีมีจนเป็นผลแห่งกรรมทำเอง ถือธรรมเชื่อกรรม ยำเยงบาปชั่วกลัวเกรง ทำแต่กรรมดีทวีพร